ทีนี้นะ
แมนค่ะมาตั้งแต่บ่ายโมงว่า
อ้าวเออมาแต่บ่ายสองพุ่นสิ
แมนค่ะ
โอ้กระเป๋าทองโกอย่างอันใหญ่ใช่ปะ
มันใหญ่มากค่ะ
เอ อปลาท่องโกท่าสะอาดนี่ของใหญ่เนาะเออของท่าสะอาดนี่ใหญ่จังเลยอ่ะ
ของท่าสะอาดมีแต่ของใหญ่ๆค่ะ
<laughs> อืมอันใหญ่ๆจังเทียบเอิ้นปลาท่องโกอย่างครับนี่นะ
ปลาต้องโก
ปลาท่องโก <laughs> เออคันน้อยคันน้อยๆนี่ปลาท่องโกซื่อๆคันน้อยๆนี่ปลาท่องโกซื่อๆ
จ้า
คันใหญ่ๆต้องปลาท่องโก <laughs> เออมื้อนี้มื้อนี้ลงทานผู้ใดเหมาครับนี่นะ
ไม่มีเหมาค่ะร่วมกันค่ะ
โอ้ร่วมกันเหรอครับผมของชาวตำบลท่าสะอาดโรงทานร่วมใจตำบลท่าสะอาดอำเภอนาด้วงครับผมอืมถ้าผู้ใดเหมาก็ติดต่อได้เด้อครับเด้อใครติดต่อจะทำโรงทานนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเพิ่นยืนอยู่แถวนี้เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาเหมานี่นะ <laughs> รอบต่อไปเราต้องเป็นเจ้าภาพ <laughs> สุดยอดครับผมมาแต่บ่ายสองพุทธิครับนี้นะ
ค่ะ
มาแต่บ่ายมาแต่บ่ายสองอู้จนว่าห้าโมงแรงเนาะอืมเบิดแล้วทีนี้นะ
หมดแล้วค่ะ
โอ้หมดเลยครับผมกระทะสุดท้ายครับโรงทานร่วมใจตำบลท่าสะอาดอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยถ้าผู้ใดสิเฮ็ดกันราคาเริ่มต้น สองพัน ติเหรอตัวบ้านนั้นน้อย
แม่นจ้า
สองพัน ติดต่อได้นะครับใครอยากจะทำโรงทานเราจะมาจัดการบริการให้เองนะครับผมมาตั้งแต่จ่ายเงินมาเนาะ
ไม่ได้จ้างเงินมาจ้าไม่ต้องมาไม่ต้องทำอะไรค่ะมาแต่ตัวอย่างเดียว
เออเออโอนมาเลยก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ
โอนมาเลยก็ได้นะครับติดต่อได้นะครับผมปลาท่องโกท่าสะอาดครับสะอาดสมชื่อครับผมเข้ามาจากท่าสะอาดครับผมอืมเหลือจากอันนั้นนะโอ้
คนละสองละสอง
โอ้สี่คนห้าคนห้าคนจากตัวนะ
โต
สิบตัว
บัตรคิวก่อน
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอ้ยเรียกเขาอยู่ตัวหนึ่งนะ <laughs> คนละสองตัวสองตัวสุดยอดครับสุดยอดเออปลาท่องโขเพิ่นใส่นมให้อย่างดีเนาะอืมเป็นทางนี้พี่น้องปลาท่องโขใส่นมอย่างนี้เอออันแบบเป็นคูเป็นคูนก็มีติ
จ้า
เออ
มีแต่อันเบิร์ดแล้วค่ะ
เมื่อแต่หมดแล้วอันนี้แบบใส่นมอืมปานขนมปังตีบายใช่ปะเนาะ สนใจติดต่อได้นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ใครอยากจะทำโรงทานติดต่อได้ที่ปาท่องโก๋ท่าสะอาดนะครับ โอนเงินมาซื้อๆเพิ่นจัดการให้เบิดเลย แต่วันนี้เพิ่นเป็นเจ้าภาพเองครับผม โรงทานร่วมใจตำบลท่าสะอาดอำเภอนาด้วง สาธุครับ สาธุครับ โรงทานยามมื้อแลงพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงนะ ที่โรงพยาบาลเลยก็เป็นดังนี้แล โอ้คือจังฝนสิตกเถอะว่าเฮ้ย